สิบสี่พฤศจิกาสองห้าหกหกครับ ต้อนรับลมหนาวกันวันนี้ เราจะทำ ยำวุ้นเส้น สูตรโบราณ รอชมครับ ส่วนผสมก็จะมีหมูสับนะครับ หอมซอย กระเทียมเจียว กุ้งแห้ง พริกจินดาแล้วก็พริกขี้หนู มะเขือเทศ กระเทียมดอง วุ้นเส้นแห้ง ถั่วลิสง พริกทอด มะนาว รากผักชี ต้นผักชีต้นหอมเราก็จะบวกกับน้ำปลาและน้ำตาลนะฮะ วันนี้ครับ ยำวุ้นเส้นสูตรโบราณ เนี่ยเราวุ้นเส้นนะอันดับแรกวุ้นเส้นเนี่ยลองใช้วุ้นเส้นแห้งแล้วก็แช่น้ำสักหนึ่งถึงห้าที ส่วนผสมก็เตรียมไว้พร้อมหมดแล้วฮะ คือสูตรโบราณเนี่ยมัน มันเป็นง่ายๆมันไม่มีอะไรมาผสมผสมมันเลยนอกจากหมูสับแล้วก็เครื่องอินกรีเดียนต่างๆแค่นั้นเอง เข้าหน้าหนาวแล้วเดี๋ยวลองมา ชมกันหน่อยนะครับ ถ้าวุ้นเส้นมันยาวก็ตัดออกข้างหน่อยนะครับ ทอดถั่วไปกันไปก่อนนะฮะ ค่อยๆนะฮะต้องคนตลอดนะฮะไฟกลางๆถึงขั้นอ่อน กุ้งแห้งเราก็ทอด เอาน้ำปลาใส่นิดหนึ่ง เจียวกระเทียมเพื่อไว้คลุกกับ เส้นที่เราลวก เราก็ลวกเส้น ลวกจนเส้นมันใส ใช้ได้ เราก็จะคลุกกับ กระเทียมเจียวของเราฮะ เส้น หลังจากที่เอา วุ้นเส้นให้น้ำมันสะเด็ดนะครับ ก็เราจะลงหมูสับ คลุกกันให้ ซีอิ๊วติดวุ้นเส้นนะฮะ ดับไฟแล้วนะฮะตอนนี้ดับไฟแล้ว ก็ลงด้วยมะเขือฮะตามไปคลุก แล้วก็ตามด้วยต้นหอม ใส่รากผักชีฮะเอารากผักสูตรนะฮะ น้ำมะนาวสอง ปลาสอง น้ำตาลทรายหนึ่ง หมูซอยผสมพริกสวน หอมแดง กุ้งแห้งทอดแล้วตัว ท้ายด้วยผักชีครับ ก็ได้แล้วฮะ ยำวุ้นเส้นสูตรโบราณ เสร็จแล้วครับ ยำวุ้นเส้น สูตรโบราณ ทอด